โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจะไป ให้ไป ยกมะพร้าวเอาบ่ เอาไหม
จะต้องไปเอา
ยกมะพร้าวเอาไหมไปไปทำงานยกมะ ยกมะพร้าวแลกกับเงินเอาไหม
จะต้องไป
<laughs> เอาไหม มันย้ายที่เฉย <laughs> มันจะเอาออกหมดเลยนะนะโอ้ย อ่าค่อยๆครับ จัดไปลูก เดี๋ยวคืนนี้แหละจะได้เมื่อยแหละทีนี้
อยากจะได้นอนจัง
<laughs> มันน่าจะโดนฝนแหละค่ะน้ำมูกไหลตัวร้อนเลยทีนี้
มื้อคืนนี่ติ
จ้า มันไหลลงมาเนาะห่อไว้ก็บ่อยู่ เล่นอะไรครับ หืม พูดน่ะเถียงทุกคำ ระวังล้ม <laughs> เนี่ยน่ะสิ
เอาแล้ว แนวใดก็บ่เห็นอิหยังก็บ่ได้
<laughs> อะไรก็กลายเป็น ไม่ยังใช้อยู่หรือเปล่าสายยาง ฮะ
เวลาน้ำไหลน่ะเอาต่อ
เต
จักชาติใดดอกน้ำมันสิไหล
<laughs> พอแล้วครับพอแล้วลูกพอแล้ว แลงมาแล้วลงมาแล้วเร็วๆ